ถนนด้านหน้าก็มืดไปหมด ลุงยักษ์ขับรถไปจู่ๆก็มีไฟสูงเปิดใส่หน้ารถอย่างกระชั้นชิด ลุงยักษ์หักหลบอย่างหวุดหวิด แล้วก็ได้ยินเสียงด่าตามหลังไปว่า แม่มขับรถภาษาอะไรไม่เปิดไฟวะ แต่หมอยากลับบอกว่า อีนั่นมันเล่นไม่เลิก รถขับผ่านมาถึงศาลเจ้าพ่อ แม่และทุกคนในรถก็ยกมือไหว้ แม่อธิษฐานว่า ขอให้แย้มหายป่วยด้วยเถิด จะเอาผลไม้มาถวาย หลังจากนั้นจะด้วยเหตุบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบ รถก็ขับผ่านไปถึงตัวจังหวัดแบบไม่มีเหตุการณ์อะไรอีกเลย แม่เห็นยายพนมมือตลอดทาง และลูบหัวน้าแย้มไม่หยุด ประมาณ 2 ทุ่มเศษๆก็มาถึงจุดหมาย เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่ถือว่าดีที่สุดเมื่อ 30 ปีก่อน ชื่อโรงพยาบาลตั้งตามชื่อคนใหญ่คนโตที่แม่จะเกิดเสียอีก มีบุรุษพยาบาลมารับตัวน้าแย้ม ก็แปลกที่สามารถอุ้มขึ้นรถเข็นได้ง่ายๆ จนลุงยักษ์กับลุงยอดมองหน้ากันแบบงงๆ ลุงยักษ์หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบแก้เครียด คงคิดว่าเจอเรื่องแปลกมาเยอะจนไม่อยากจะตกใจแล้ว แล้วทุกคนก็เดินตามกันเข้าไปในตัวอาคาร หมอยากับลุงพุธเดินอยู่หลังสุด แม่ได้ยินคุยกันประมาณว่า โชคดีนะที่มาทันเวลา แต่ลุงพุธยิ้มยิ้มไม่ตอบอะไร หลังจากผ่านขั้นตอนการตรวจเบื้องต้น น้าแย้มก็ถูกแยกไปตรวจร่างกายต่อ ราวๆ 3 ทุ่มกว่าก็แยกย้ายมารวมกันที่ห้องผู้ป่วย อาการน้าแย้มดูแปลกจนพยาบาลก็งงๆ เพราะดูไม่เหมือนคนป่วย มีแค่บางครั้งที่บ่นเบาๆว่าเจ็บท้อง ยายก็คอยปลอบว่าไม่เป็นอะไรแล้ว หมอตรวจแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว ระหว่างที่พยาบาลตรวจและสอบถามอาการ ลุงพุธซึ่งยืนอยู่ข้างๆเตียงก็บอกว่า เดี๋ยวจะลงไปไหว้ศาลพระภูมิที่อยู่ด้านล่างสักหน่อย พอลุงพุธออกไป ลุงยักษ์ก็เดินออกไปบ้าง บอกว่าจะไปสูบบุหรี่ข้างนอกสักมวน ถ้าหมอมาให้รีบไปตาม ลุงยอดกับหมอยาจึงตามออกไปด้วย เหลือแม่ ยาย พยาบาลและน้าแย้มซึ่งนอนอยู่ ผ่านไปชั่วครู่พยาบาลก็เดินออกไปจากห้อง ส่วนลุงยอดที่เดินเข้ามา ลุงยอดถามยายว่าพยาบาลว่าไงบ้าง ยายก็เล่าว่าพยาบาลก็ถามนู่นนี่นั่น ก็ยังไม่สรุปว่าแย้มเป็นอะไร แต่คิดว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า แล้วลุงยอดก็หันมาบอกแม่ว่า เออ พี่ยักษ์เรียก ยืนรออยู่ตรงระเบียงด้านนอก แม่ก็รีบเดินออกไป ทิ้งให้ลุงยอดอยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่เดินเปิดประตูมาตรงระเบียง ลมพัดเย็นมาก เห็นลุงยักษ์ยืนม้วนใบจากอยู่ ส่วนหมอยาก็กำลังสูบยาเส้นอยู่ข้างๆ ลุงยักษ์จุดไฟที่ใบยา สูดเข้าหนึ่งครั้งแล้วพ่นควันออกมา แล้วจึงถามแม่ว่า เล่าให้ฟังหน่อยสิ วันนั้นไปเจออะไรกันมา เอาให้ละเอียดนะ แม่ก็เล่าเรื่องในวันนั้นทั้งหมดให้ลุงยักษ์ฟังคร่าวๆ คือกลับจากโรงเรียน ผ่านศาลร้างใต้ต้นไม้ เจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับที่ลุงยักษ์ยิงคืนนั้นหรือเปล่า แต่ก็มีความคล้าย โดยมีหมอยายืนฟังข้างๆจนแม่เล่าจบ หมอยาซึ่งนิ่งมานานก็พูดขึ้นมาว่า คงไม่ใช่คราวซวยแล้วมั้ง นี่มันตั้งใจ ลุงยักษ์ก็ถามหมอยาว่าหมายความว่ายังไง หมอยาเลยบอกว่า ปกติเรื่องแบบนี้ใช่จะเกิดได้ง่ายๆ ไม่งั้นคงเห็นผีกันทุกวัน มันเป็นที่ดวงหรือคราวเคราะห์ และที่สำคัญมากๆคือ อยู่ที่ตัวคนคนนั้นด้วยว่ามีสภาพร่างกายและจิตใจเป็นยังไง ซึ่งจากที่ฟังแม่เล่ามา หมอยาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่มันรู้เลยมาดักรอ เพราะวันนั้นเห็นบอกว่าน้าแย้มไม่สบาย ทั้งร่างกายและจิตใจคงอ่อนแออยู่ แถมยังเป็นเด็กด้วย ก็อาจจะเป็นช่องให้พวกนั้นมันรังควานได้ง่าย หมอยาพูดต่อว่า ศาลร้างตรงใต้ต้นไม้นั้นก็เหมือนกัน เห็นคนกราบไหว้กันมาก ใช่ศาลที่สร้างไว้ให้เจ้าที่เจ้าทางอาศัยอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เคยผ่านไปตอนกลางโพล้เพล้เหมือนกัน มองไปไม่ให้ความรู้สึกอุ่นใจ หรือน่ากราบไหว้เลย ดูน่ากลัวซะมากกว่า ลุงยักษ์ถามต่อว่า แล้วลุงพุธเล่าอะไรให้ฟังบ้าง หมอยาบอกว่า ลุงพุธเขาไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังหรอกถ้าไม่จำเป็น จากนั้นลุงยอดก็เดินออกมาตาม บอกหมอว่าเข้ามาดูอาการแล้ว ต้องรอผลตรวจอีกที ลุงยักษ์จะเอายังไง ลุงยักษ์ถามหมอยาว่าจะกลับบ้านไหมเดี๋ยวขับไปส่ง หมอยาก็บอกว่าถึงมือหมอแล้ว อยู่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้ายักษ์จะไปส่งก็กลับเลยดีกว่า ลุงยักษ์เลยให้ลุงยอดอยู่เป็นเพื่อนแม่กับยาย ส่วนตัวเองจะขับไปส่งหมอยาแล้วก็ลงไปถามลุงพุธด้วยว่าจะเอายังไง เรื่องหลังจากบรรทัดนี้ลุงยักษ์มาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับ ลุงยักษ์เล่าว่าลงไปเจอลุงพุธนั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิ ใจจริงก็อยากให้ลุงพุธอยู่ด้วยแต่ก็เกรงใจไปส่งที่บ้านดีกว่า ลุงพุธบอกว่าถึงตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะที่ทำได้ก็ทำไปหมดแล้ว ที่เหลือต้องให้ทางคุณหมอดูแล และก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของน้าแย้ม ลุงยักษ์ถามขำๆว่า ขากลับมันดึกกว่าเดิม จะเจออะไรแบบตอนขามาไหม ลุงพุธตอบว่า พวกเราน่ะคงไม่เจอหรอก มันถ่วงแข้งถ่วงขาเราจนพอใจแล้ว แต่ ลุงพุธก็หยุดพูดแค่นั้น กลางดึกคืนนั้นในห้องผู้ป่วย ยายกับลุงยอดหลับไปแล้ว ส่วนแม่ยืนดูวิวตรงหน้าต่าง มองไปเห็นรั้วโรงพยาบาล ถัดไปเป็นถนน อาจเป็นเพราะไม่ชินที่จึงนอนไม่หลับ สะดุ้งตอนได้ยินเสียงน้าแย้มเรียกเบาๆ แม่หันไปมองก็ยังกลัวๆ กลัวว่าคนที่เรียกจะเป็นตัวน้าแย้ม หรือเป็นสิ่งอื่นที่คนอื่นๆพูดกันว่าอยู่ในตัวน้าแย้ม น้าแย้มเรียกแม่เบาๆเรียบๆอยู่ 2-3 ครั้ง ถึงจะไม่คุ้นหู แต่แม่ก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะมีความรู้สึกว่าคนที่เรียกเป็นน้องสาวตัวเอง ที่ไม่ได้คุยกันมาหลายวันแน่นอน น้าแย้มบอกแม่ว่าขอกินน้ำหน่อย หิวน้ำมาก แม่หยิบน้ำมาป้อนน้องสาวตัวเอง น้าแย้มสำลักเล็กน้อย พอดื่มน้ำเสร็จ น้าแย้มก็ถามต่อ ที่นี่ที่ไหน ทำไมมานอนตรงนี้ จำได้ว่าไม่สบายนอนอยู่บ้าน แม่ก็บอกว่า อยู่โรงพยาบาล แย้มไม่สบายมาก แม่เลยพามาหาหมอ แม่ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง น้าแย้มบอกว่าปวดท้องนิดหน่อย แล้วน้าแย้มก็พูดว่า คิดถึงจัง เหมือนไม่ได้เจอกันมานาน แม่ถึงกับน้ำตาซึม แต่ก็พูดติดตลกไปว่า รู้ป่ะ มีแต่คนบอกว่าแย้มโดนผีสิง น้าแย้มก็ทำหน้างง พอแม่จะพูดต่อ ยายก็ลุกขึ้นมาพอดี บอกว่าอย่าไปหลอกน้องสิ แล้วยายก็เข้าไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง น้าแย้มก็บอกว่ารู้สึกปวดท้องปวดท้อง แต่ก็ไม่มาก อยากจะกลับบ้าน ยายก็บอกว่ารอดูอาการพรุ่งนี้ก่อน ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านกันนะลูก แล้วสักพักน้าแย้มก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย แม่ก็นอนมองหน้าน้องสาวจนหลับไปเช่นกัน วันรุ่งขึ้นผลตรวจร่างกายยังไม่มา ลุงยอดออกไปหาอะไรมาให้ยายกิน แม่เลยขอลงมาเดินเล่นด้านล่างอาคาร ยายบอกว่าอย่าไปเล่นไกล แม่เจอคนแปลกหน้า ทั้งคนป่วยและญาติคนป่วยมากมาย แต่ไม่รู้จะไปคุยเล่นกับใคร เดินจนเบื่อกำลังเดินกลับขึ้นห้องก็เจอแมวดำตัวหนึ่ง เดินเข้ามาพันแข้งพันขา แม่เลยนั่งเล่นกับแมวจนคิดว่าอยากให้น้าแย้มหายไวๆ จะได้กลับไปเล่นพร้อมหน้าพร้อมตากันอีก จนลุงยอดกลับมาจึงเดินขึ้นห้องไปด้วยกัน ช่วงบ่ายลุงยักษ์กับตามาเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกับน้าแย้มมาก เพราะน้าแย้มนอนหลับอยู่ ตากับลุงยักษ์ก็ไปคุยกับหมอว่าสรุปว่าเป็นอะไร แต่หมอก็บอกว่าต้องรอแพทย์เฉพาะทาง อีกอย่างอาการของน้าแย้มก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้ว ช่วงเย็นๆจึงทยอยกลับเหลือแค่ยายกับแม่สองคน และช่วงกลางคืนนั้นเอง เหตุการณ์ประหลาดก็วนกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง แม่ฝันว่าเห็นน้าแย้มนั่งร้องไห้ แม่ก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม น้าแย้มกำลังจะพูด แต่แม่ก็สะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงประหลาดเยียบเย็นนั่นอีก ธี่หยด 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 ณ ตอนนั้นแม่สะดุ้งตื่น แต่อาการเหมือนโดนผีอำ คือเห็นทุกอย่างรอบข้างแต่พูดไม่ได้ นอนเกร็งนิ่ง แม่มองไปภาพเลือนลางที่เห็นคือน้าแย้มนั่งโยกตัวไปมา พึมพำทางเสียงประหลาด นั่งยืดขายาวอยู่บนเตียง บนตัวน้าแย้มมีแมวสีดำตัวนั้นนั่งคร่อมอยู่ พอพูดวลีแปลกๆนั่นจบ น้าแย้มก็หันมามองหน้าแม่แล้วยิ้ม แม่รู้ทันทีว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่น้าแย้มแน่ แม่กลัวจนอยากจะกรีดร้องแค่ไหนแต่ก็ไม่มีเสียง ขยับไม่ได้ ได้แต่เหลือกตาไปมา แล้วน้าแย้มก็พูดเรียบๆแบบไร้ความรู้สึกว่า กูไปละนะ หลังจากพูดจบ น้าแย้มก็ทิ้งตัวหงายหลังลงบนเตียงเหมือนคนไม่มีสติ ส่วนแมวดำที่นั่งอยู่บนตัวน้าแย้มก็พุ่งลงไปที่หน้าต่างแล้วกระโดดหายลับตาไป ณ ตอนนั้นแม่ก็เหมือนหลุดจากอาการโดนอำ ลุกเข้าไปเขย่าตัวน้าแย้ม แต่น้าแย้มยังคงหลับ แต่ที่ทำให้แม่ตกใจคือ ที่มุมปากน้าแย้มมีเลือดไหลเยิ้มออกมา แม่ร้องเรียกยาย ยายตกใจลุกขึ้นมาเห็นอาการลูกสาวปุ๊บก็ร้องลั่น แล้วรีบวิ่งไปตามหมอ ส่วนแม่ยืนตัวสั่น อ่อนแรง เรียกน้องเบาๆ แย้ม แย้ม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ แม่โซเซไปที่หน้าต่างที่แมวดำตัวนั้นกระโดดลงไป มองไปรอบๆก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิด สายตาแม่มองกวาดไปทั่วรั้วโรงพยาบาลด้านหน้า ไฟจากถนนทำให้แม่เห็นบางสิ่ง แม่หน้าซีด ผู้หญิงนุ่งผ้าถุง ใส่เสื้อสีดำยืนสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น
ติดตามตอนต่อไปได้ที่ JJmovie spoilers